ดวงใครเฮงมีโชคลาภสวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะมาในคลิปเด็ดๆดวงใครเฮงมีโชคลาภนะคะพี่น้องคะเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงพร้อมแนวทางเลขหน้าไพ่แม่นเวอร์นะคะเอาว่าอย่างนั้นนะคะพี่น้องคะค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะพี่น้องคะอธิษฐานจิตหน่อยค่ะนะคะในขณะที่ป้าหมอเคลียร์ไพ่สับไพ่เนี่ยพี่น้องก็ดูที่ไพ่นะคะและอธิษฐานจิตขอไพ่ยิปซีขอแนวทางนะคะในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงและขอแนวทางในเรื่องของการเงินโชคลาภนะคะว่าในวันที่1เมษายนนั้นเนี่ยเราจะมีโชคมีลาภเข้ามาไหมมีเงินเข้ามาทางไหนบ้างนะคะพี่น้องขาทุกอย่างเป็นแนวทางนะคะพี่น้องนะพี่น้องขาพี่น้องท่านไหนที่นะคะต้องการดูดวงส่วนตัวทักไปที่ไลน์ค่ะนะคะยังทันอยู่นะในเรื่องของโชคลาภนะประจำงวดที่1เมษายนนี้นะคะเอาละค่ะมาดูแนวทางกันมาดูพี่น้องวันอาทิตย์นะคะในวันที่1นั้นเป็นแบบไหนบ้างนะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ขึ้นไพ่โชคดีละค่ะพี่น้องขานะไพ่โชคดีขึ้นเนาะขึ้น Wheel of Fortune นะคะนั่นหมายความว่าดวงเราจะมีโชคลาภหมุนเข้ามานะคะดวงการเงินแม่นเวอร์ดวงการเงินนะคะชัดเจนมากเลยสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะคะมีเงินก้อนโตๆเข้ามือนะคะอนุญาตให้เสี่ยงได้และก็ได้ร่วมฉลองความสำเร็จนะคะพี่น้องคะฉลองความสำเร็จนะคะอาจจะถูกรางวัลที่1ก็ได้สาธุนะคะ <laughs> แล้วก็มียอดเงินเข้ามาจริงๆนะคะทั้งเงินก้อนเล็กและก็เงินก้อนโตๆเข้ามาแน่นอนนะคะพี่น้องวันอาทิตย์นะคะแล้วถามว่าเสี่ยงได้ไหมก็อนุญาตให้เสี่ยงแล้วนะคะพี่น้องขานะแต่ว่าก็ต้องดูนะคะ กำลังของตัวเองด้วยนะคะพี่น้องขานะระมัดระวังด้วยนะถามว่าเมื่ออนุญาตให้เสี่ยงแล้วนั้นเลขนำโชคมาจากไหนเขาบอกว่าเป็นตัวเลขเก่าที่พี่น้องเคยได้รับโชคลาภนะคะจะมาอีกครั้งหนึ่งค่ะนะคะหรือเกิดจาก เป็นตัวเลขเกี่ยวข้องกับเลขพาหนะของเราก็ได้ค่ะพี่น้องวันอาทิตย์นะคะเอาละค่ะถ้าถามเลขหน้าไพ่เที่ยวนี้ให้เลขอะไรมีเลข10นะคะแล้วก็34 10 34ค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะนะคะมีโชคมีลาภกับเขาไหมในวันที่1นะคะเอาละนะคะขึ้นไพ่อัศวินถ้วยนะคะดูว่านะคะ พี่น้องวันจันทร์ระมัดระวังละหลังจากบาดเจ็บมาเยอะแน่โชคลาภลาภลอยนะคะเข้ามานะคะราชินีเหรียญสามารถที่จะกุมเงินจัดการเงินได้แล้วนะคะ อนุญาตให้เสี่ยงค่ะพี่น้องค่ะนะคะอนุญาตให้เสี่ยง <laughs> นะคะเยี่ยมมากเลยสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะอนุญาตให้เสี่ยงแล้วนะคะแล้วก็ขึ้น เด็กถือไม้เท้านะคะได้เงินจากการงานเป็นหลักและก็ราชินีดาบนะคะฉะนั้นแล้วพี่น้องวันจันทร์นะคะอนุญาตให้เสี่ยงละค่ะนะคะและถามว่าตัวเลขมาจากไหนเป็นตัวเลขเกี่ยวข้องกับพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆนะคะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรเที่ยวนี้มีเลข4 4แล้วก็14ค่ะนะคะเลขเบิ้ลนะคะมีเลข4 4แล้วก็14ค่ะพี่น้องวันจันทร์ขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะสำหรับวันอังคารอย่าคิดเยอะอย่าคิดเยอะ <laughs> คำนวณจังอย่าหลายตัวนะคะขึ้น7ถ้วยนะคะแล้วก็ขึ้นไพ่10ถ้วยไพ่เกี่ยวกับครอบครัวนะคะสำหรับ10ถ้วยนั้นเนี่ยเขาบอกว่าการเงินได้มาจากคนอุปถัมภ์นะคะแล้วก็ราชาถ้วยอีกต่างหากได้มาจากคนอุปถัมภ์ค้ำจุนนะคะนั่นหมายความว่าอาจจะเป็นคนรักคนในครอบครัวเป็นคุณพ่อก็ได้นี่ว่าอย่างนั้นนะคะนี่นะคะฉะนั้นแล้วพี่น้องวัน อังคารถามว่าเสี่ยงได้ไหมได้อยู่เนาะได้อยู่นะคะพี่น้องขานะแต่มันไม่มีเหรียญก็ไม่เป็นไรนะไม่เด่นนะคะระมัดระวังนะในการลงทุนนะส่วนเลขหน้าไพ่ขอโทษนะคะ ถามว่าเลขนำโชคเนี่ยมาจากไหนมาจากเลขที่เราคำนวณของเรานั่นเองนั่นแหละแล้วก็เกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรมีเลข7105 7105ค่ะขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะพุธกลางวันขึ้นไพ่2ถ้วยนะ2ถ้วยแล้วนะคะ นะคะสวยค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็3ไม้เท้านะคะนี่เขาบอกว่าถ้าจะได้เงินในวันที่1นั้นก็จะได้จากการงานเป็นหลักละค่ะนะคะกิจการเป็นหลักละค่ะหรือได้จากคนรักคู่รักนะคะให้เงินเรานะคะแต่ว่าได้อะไรแบบเบิ้ลๆนะ2เด้งนะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันนะแล้วก็ขึ้นสติ้งนะคะโชคลาภเนี่ยมาจากการงานเป็นหลักละค่ะนะคะ ส่วนใบสุดท้ายขึ้นดาบสวมมงกุฎนะคะยังไงแล้วเราก็ได้เงินนะคะส่วนถามว่าการเสี่ยงโชคเสี่ยงได้ไหมเสี่ยงได้ค่ะพี่น้องค่ะนะคะและถามว่าเลขที่มีคนส่งข่าวนะคะก็อาจจะเป็นเลขหน้าไพ่ก็ได้ค่ะนะคะให้ระวังเลขเบิ้ลนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรเลข2 3 8 1 2 3 8 1ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืน สำหรับพุธกลางคืนเดเวอร์นะความอุดมสมบูรณ์บังเกิดขึ้นกับพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะเรื่องของการเงินโชคลาภเหลือมีแน่นะคะแต่มีความรู้สึกว่าติดดาบติดกับนะคะยังไงไม่รู้นะคะโอ้ยอึดอัดจะเสี่ยงดีไหมหรืออย่างไรลังเลสงสัยนะคะนี่เห็นไหมคะโอ้ยคิดเยอะถ้าคิดเยอะนะคะหรือถ้ากังวลนี่ไม่ต้องเสี่ยงนะคะพี่น้องคะถึงไพ่ออกมาดีก็ตามนะไพ่ตัวตนนั้นดีนะคะขึ้น The World นะฉะนั้นแล้วเคล็ดลับในงวดนี้นะคะพี่น้องคะอย่าคิดเยอะนะคะถ้าเสี่ยงแล้วก็ตัดใจเลยนะไม่ต้องบอกว่าโอ้ยมีเงินแค่นี้เนี่ยไม่อยากเสี่ยงนะกลัวผิดอย่างนี้ไม่ได้นะคะและอย่าเยอะตัวนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะนี่ถามว่าเลขนำโชคมาจากไหนเขาบอกว่าเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรเป็นเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรมีเลข2 1 8นะคะและก็1 2 1 8 8 1นะคะป้าหมอบอกให้หมดเลยนะเลขหน้าไพ่ขึ้นนะมี2 1 8แล้วก็18ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนั้น The Red <laughs> บาดเจ็บเยอะไหมคะที่ผ่านมานะหลายๆงวดเนี่ยนะคะขึ้น The Red นั้นเอ้ยนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าขยาดยังไงไม่รู้นะพี่น้องวันพฤหัสบดีมีความขยาดนะในการที่จะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ไม่เป็นไรค่ะนอนมันนะพักมันสักงวดก็ได้ไม่เป็นไรนะคะนี่นะแต่มีเหรียญก็เสี่ยงได้อยู่นะคะเสี่ยงได้อยู่แต่เป็น6เหรียญนะก็บอกว่าถ้าจะได้เงินก็ได้มาจากเงินกู้นะเครดิตนะมีคนช่วยเหลือละค่ะ <laughs> ถ้าจะเสี่ยงนั้นเนี่ยก็เสี่ยงได้อยู่มีเหรียญนะแต่ถ้าเกิดว่าจะพักสักงวดหนึ่งขยาดเนี่ยนะก็ไม่ว่าค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะนะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข1346 1346ค่ะขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันศุกร์ค่ะมีโชคมีลาภหรือเปล่าพี่น้องวันศุกร์มี นะคะขึ้นราชาดาบอย่ามุ่งมั่นตั้งใจให้มันมากนะคะเอาเป็นเอาตายไม่ได้นะคะแล้วก็ขึ้นชัดติก <laughs> คำนวณดีๆนะคะเดี๋ยวจะเป็นตาช่างเอานะคะพี่น้องวันศุกร์ขานะคะโอ้ยนะมาแล้วอนุญาตให้เสียงเลยค่ะพี่น้องขานะมาแล้วอนุญาตให้เสียงเลยค่ะนะคะขึ้น1เหรียญไพ่โชคลาภมาอยู่ที่พี่น้องวันศุกร์ค่ะโชคลาภลาภลอยค่ะเที่ยวนี้นะคะมาเต็มไม้เต็มมือค่ะอนุญาตให้เสียงค่ะโอเคไม่พูดมากเจ็บคอเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไร เลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข511และก็5ค่ะเลขเบิ้ลเนาะ511และก็5ค่ะพี่น้องวันศุกร์ขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวัน เสาร์บ้างค่ะเอาละพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนพี่น้องวันเสาร์นั้นว่ายังไง พี่น้องวันเสาร์นั้นว่ายังไงนะคะอัศวินไม้เท้านะคะ แล้วก็8ไม้เท้า นั่นก็หมายความว่าการงานเป็นหลักๆที่จะได้เงินมาเนี่ยนะคะและก็ไพ่ชัดเหม็นเขาบอกว่าพี่น้องวันเสาร์เที่ยวนี้นะคนที่จะถูกรางวัลนะคะหรือมีโชคลาภนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับบุญหลักนะคะบุญการทำบุญเยอะๆการทำบุญให้ทานหรือบุญเก่าสะสมเยอะนะคะมาแล้วนะคะถ้าขึ้นไพ่ชัดเม้นอนุญาตให้เสียงละค่ะพี่น้องจ๋าเนาะอนุญาตให้เสียงนะมีโอกาสเลยนะคะพี่น้องนะอยู่ที่พี่น้องนะทำบุญเยอะไหม นะคะได้โชคลาภแล้ว แบ่งปันหรือเปล่านี่ว่าอย่างนั้นนะคะเราก็จะมีโชคลาภเข้ามาเยอะๆเลยนะคะพี่น้องคะพี่น้องวันเสาร์นะส่วนใหญ่แล้วพี่น้องวันเสาร์จะแบ่งปันนะคนที่เกิดวันเสาร์นะคะแบ่งปันนะคะแล้วก็ทำบุญให้ทานนะคะเมื่อเรามีโชคนั้นนะเป็นการต่อบุญนั่นเองค่ะพี่น้องวันเสาร์เอาละค่ะถ้าถามว่าเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขเกี่ยวข้องกับพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข4820 4820ค่ะพี่น้องวันเสาร์ขอให้เฮงๆค่ะเอาละค่ะป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้ง8วันเกิดนะคะ ในวันที่1เมษายนนั้นขอให้มีโชคมีลาภมีเงินก้อนโตมีรางวัลใหญ่ๆเข้ามาค่ะนะคะและขอให้หมดหนี้ภายในเร็ววันค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ